สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยื่นหนังสือลาออกแล้วแพทย์หญิงพาญาติมาฉีดไฟเซอร์กรณีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเครือญาติของแพทย์หญิงโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมซึ่งล่าสุดนายแพทย์จรัสพงษ์สุกรีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยนายแพทย์กฤษเพชรสำรวนผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพิตำได้เปิดแถลงข่าวด่วนเพื่อชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่ากรณีที่เกิดขึ้นนั้นยอมรับว่าเกิดขึ้นจริงที่โรงพยาบาลนพิตำล่าสุดนั้นแพทย์หญิงที่อยู่ในกระแสข่าวได้ขอเข้าพบแล้วซึ่งยอมรับว่าเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นโดยได้พิจารณาตัวเองโดยการยื่นหนังสือลาออกจากราชการในตำแหน่งนายแพทย์ปฏิบัติการแล้วซึ่งหลังจากนี้จะมีการเสนอหนังสือลาออกไปตามขั้นตอนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อพิจารณาต่อไปนอกจากนั้นสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชยังเปิดเผยอีกว่าถึงแม้จะมีการลาออกเกิดขึ้นแต่ในส่วนของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงยังดำเนินการต่อไปซึ่งข้อเท็จจริงในเบื้องต้นนั้นรับฟังได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจริงได้มีการฉีดวัคซีนให้กับพี่สาวของแพทย์หญิงโดยเป็นวัคซีนส่วนที่เหลือเป็นโดสที่7จากปฏิบัติ1ขวดจะได้เพียง6โดสแต่เมื่อมีการดึงด้วย syringe ที่เรียกว่า Low Dead Space Syringe จะสามารถดึงได้หมดโดยไม่มีวัคซีนตกค้างซึ่งหลังจากฉีดให้พี่สาวแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้รายงานผู้อำนวยการโรงพยาบาลจึงสั่งให้ระงับการฉีดให้กับบุคลากรภายนอกที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่บุคลากรสาธารณสุขด่านหน้าทำให้ไม่ได้ฉีดให้กับมารดาและญาติของแพทย์หญิงหลังจากนี้จะมีคณะกรรมการสอบสวนเข้าไปทำการสอบทั้งหมดเพื่อพิจารณาโทษโดยจะเสนอมายังสสจ.อีกครั้งว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรโดยเฉพาะทางวินัยและในกรณีความเสียหายที่เกิดขึ้นแค่ไหนอย่างไรนายแพทย์จรัสพงษ์ยังกล่าวด้วยว่าสิ่งสำคัญวัคซีนเหล่านี้ได้รับฉันทานุมัติว่าเป็นวัคซีนที่ต้องฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเท่านั้นแต่เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความไม่เรียบร้อยในฐานะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดต้องขอโทษประชาชนชาวนครศรีธรรมราชและประชาชนชาวไทยทุกคนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ